อ่าเห็นไหมครับบนต้นมันก็มีเยอะ นะครับบนต้นมันก็มีเยอะ มะม่วงนี่เรา ก็ได้เอาจำนวนหนึ่ง เอาจำนวนหนึ่งส่งไปให้ เพื่อนๆที่อเมริกานะครับ เพื่อนๆที่อเมริกาได้ ทดลองชิมกันนะครับ ทดลองชิมกัน นะครับทดลองชิมกัน เนี่ยมันมันจะร่วงหล่น มันจะร่วงหล่นซะหมดนะครับมันจะร่วงหล่นซะหมด นะครับเราก็ อ่าไม่อยากที่จะ อ่าให้มันร่วงหล่นซะหมดแล้วเราก็มาถ่ายรูปทีหลังนะครับเนี่ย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  โอ้โห เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ อ่า มันจะอลังการอะไรขนาดนั้น นะครับมันจะอลังการอะไรขนาดนั้น นะครับมันเยอะจริงๆนะครับดก ปีนี้ดกมาก ปีนี้ดกมากแต่ปีหน้าไม่แน่ใจซะแล้ว ปีหน้าไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดไอ้ กาฝากมันทิ้งเนี่ย เราก็ไม่มั่นใจว่า อ่ามันจะดกไหมปีหน้า นะครับเนี่ยโอ้ นะครับ เห็นดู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 เอานะครับ ดูดูเอา นะครับดูดูเอา อ่า เราก็จะถ่ายไปที่ใต้มันนี่แหละ ที่ใต้มันนี่แหละนะครับ มันก็จะค่อยๆค่อยๆ เผยให้เราเห็นว่า มันเป็นยังไงนะครับมันให้เห็นว่า มันเป็นยังไงมันดกมาก นะครับมันดกมาก เราก็พยายามพยายาม ที่จะ เก็บรักษาเขาเข้าไว้นะครับเก็บรักษาเขาเข้าไว้นะครับว่าเขาดกยังไง นะครับอ่า เนี่ยนะครับดูสิดูสิ ดูสิ นะครับลูกมันดกมาก มันดกมากนะครับ อ่า ฮ่าฮ่า นะครับเราก็ให้ดูใกล้ๆใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยนะครับนี่ใกล้ๆเลย ใกล้ๆเลยนะครับใกล้ๆเลย แล้วก็มันจะดกขนาดไหนก็ลองมาดูใกล้ๆกันเลย นะครับว่า อ่า ลูกมัน ที่เขาเรียกกันว่ามะม่วงโบราณนะครับ มะม่วงโบราณ มะม่วงโบราณนะ มะม่วงโบราณ เนี่ย มะม่วงโบราณ นะครับ เราก็ มะม่วงโบราณหรือ อ่า ชาวบ้านเขาเรียกกันว่ามะม่วงกระสอ มะม่วงกระสอตอนสมัยโบราณเนี่ยตอนสมัยโบราณเนี่ยเราเด็กๆเนี่ย อ่า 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 คุณยายก็จะ เอามะม่วงเนี่ย มาก่อเอามะม่วงเนี่ย มา มามาตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอาไอ้มาตัดมาตัดหัวออกแล้วก็ เอาเม็ดมันออกเอาเม็ดออกแล้วก็เอาข้าวเหนียวยัดใส่เข้าไป แล้วก็เอาให้ให้เรากินข้าวเหนียวคลุกเกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็ยัดใส่เข้าไปข้างใน เพื่อให้เพื่อให้เราได้ชิมรสหวานกับข้าวเหนียว มันจะอร่อยกว่าข้าวเหนียวมูนซะอีกนะครับสาธุสาธุวันนี้ก็ขอลงแค่นี้นะครับสาธุสาธุสวัสดี